สงสารแชมป์จากบรรยากาศการ shakedown test ที่เซปังประเทศมาเลเซียนะครับระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ โดยเป็นอีเวนต์สำหรับนักแข่งทดสอบนะครับของแต่ละค่ายที่จะนำ part ชิ้นส่วนที่ได้รับการพัฒนาจากโรงงานนำมาทำการทดสอบดูนะครับว่าให้ความรู้สึกกับในการขับขี่นั้นไปในทิศทางไหนนะครับและจะต้องปรับปรุงชิ้นส่วนตรงไหนเป็นสำคัญนะครับและมันเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์เลยนะครับสำหรับนักแข่งมือใหม่ที่จะขึ้นมาวาดลวดลายและโลดแล่นนะครับบนชั้น premier class ในแต่ละฤดูกาล โดยจากทางภาพโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้มีการปล่อยออกมานะครับทำให้แฟนๆในรายการ MotoGP นั้นคงจะได้เห็นแล้วนะครับว่ารถแข่งแต่ละค่ายนั้นก็ต่างพากันเอาของดีนั้นออกมางัดออกมาทำการทดสอบกันนะครับแต่ทว่าดูเหมือนยามาฮ่านั้นจะเป็นทีมเดียวนะครับที่รูปลักษณ์ของเรือธงอย่าง เอ็ม วัน มันแทบจะไม่มีการพัฒนาเลยนะครับและนอกจากที่แฟนๆของยามาฮ่าจะต้องปาดเหงื่ออีกคนหนึ่งเลยนะครับที่ท้อใจอย่างแน่นอนนะก็คือฟาบิโอ ควาทาราโรหัวหอกของยามาฮ่ากับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ และก็ต้องขอบอกว่ายามาฮ่านั้นก็เป็นแบบนี้มา สองถึงสาม ปีแล้วนะครับและแน่นอนเลยครับว่าก่อนหน้านี้คนในทีมของยามาฮ่านะครับก็เคยออกมาบ่นถึงการที่อาจจะเสียนักแข่งซึ่งเป็นหัวหอกในการแข่งขันกับรายการ MotoGP ในปัจจุบันนี้โดยสาเหตุนั้นมันก็มาจากการขาดความคืบหน้าในการพัฒนาของ เอ็ม วัน นั่นเองนะครับและผลกระทบโดยตรงนั้นมันก็ทำให้นักแข่งอย่างฟาบิโอ ควาทาโรนั้นก็ต้องพ่ายให้กับชัยชนะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมันก็สร้างความท้อใจให้กับฟาบิโอได้อย่างแน่นอนเลยครับสำหรับการทำผลงานของเจ้าตัวซึ่งเป้าหมายหลักของนักแข่งทุกคนและแฟนๆนั้นก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วครับว่าเป้าหมายหลักของนักแข่งทุกคนนั้นก็คือการที่อยากจะคว้าชัยชนะนะครับและสะสมมันนะครับเอาไปลุ้นแชมป์โลกในปลายฤดูกาลและหนึ่งในคนที่เคยออกมาเตือนต้นสังกัดอย่างยามาฮ่านั้นก็คือคาร์ล ครัชโลครับนักแข่งทดสอบของยามาฮ่านั่นเองโดยคาร์ล ครัชโลนั้นก็เคยออกมาเปิดเผยนะครับว่ายามาฮ่านะครับยังไม่คิดที่จะพัฒนาอากาศพลศาสตร์อีกหรือซึ่งมันเป็นเรื่องที่ฟาบิโอ ควาทาโรร้องขอและเน้นย้ำมากๆในการพัฒนารถ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาและรวมถึงการยึดเกาะที่ล้อหลังมันเป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่ฟาบิโอนั้นร้องขอต้นสังกัดอย่างยามาฮ่ามาโดยตลอดหรือจะพูดว่ามันเป็นการร้องขอตั้งแต่ฟาบิโอนั้นขึ้นมาเป็นนักแข่งในทีมโรงงานก็สามารถพูดได้นะครับเพราะว่าฟาบิโอนั้นก็มีการเน้นย้ำเรื่องนี้มาตลอดนะครับและแน่นอนครับว่ายามาฮ่านั้นก็ได้เพิกเฉยเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยที่เรื่องพีคไปกว่านั้นก็คือฟาบิโอนั้นเคยบุกไปถึงห้อง วี ไอ พี ครับห้องที่ผู้บริหารของยามาฮ่ามาชมการแข่งขันนะครับ โดยมันเป็นการแข่งขันในทางฝั่งยุโรป และแน่นอนนะครับว่ามันสร้างความไม่พอใจให้กับทางฝั่งผู้บริหารอย่างมากเลยครับ เมื่อนักแข่งคนหนึ่งนะครับบุกเข้าไปหาถึงห้อง วี ไอ พี และพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยพึงพอใจสักเท่าไหร่ครับ แต่สุดท้ายและท้ายที่สุดครับยามาฮ่านั้นก็ได้เพิกเฉยนะครับต่อสิ่งที่ฟาบิโอนั้นร้องขอกับทางต้นสังกัด ซึ่งมันก็สร้างความท้อแท้ใจและความไม่พอใจให้กับแชมป์โลกชาวฝรั่งเศสคนนี้อย่างมากครับและแน่นอนเลยครับว่าหลังจบการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ฟาบิโอนั้นอาจจะออกจากยามาฮ่าก็สามารถเป็นไปได้ครับ ซึ่งก็ยังไม่มีใครรู้ครับว่าผลงานของฟาบิโอกับการแข่งขันในฤดูกาล สองพ พันยี่สิบสี่ มันจะออกมารูปแบบไหนครับ และจากเวลา shakedown test รถของ Yamaha นะครับ อย่าง เอ็ม วัน ก็ทำเวลาออกมาไม่ดีสักเท่าไหร่เลยครับในวันแรก และมันก็ไม่ใช่ตัวตัดสินทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันยังเหลือการ shakedown test หรือว่าการทดสอบในเซปังอีก สอง วัน และก็อีก หนึ่ง ครั้งนะครับ ซึ่งจะเป็นการทดสอบอย่างเป็นทางการ โดยจะมีนักแข่งในรายการ MotoGP และชั้น Premier Class ทั้งหมดลงทำการทดสอบรถครับ และตรงนั้นเองนะครับ มันจะเป็นเวลาอย่าง Official นะครับ หรือว่าเวลาอย่างเป็นทางการ หรือมันเป็นเวลาที่จริงๆนะครับ ที่อาจจะเอามาวัดสำหรับการดูทิศทางนะครับในการพัฒนารถและการทำผลงานกับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็ต้องบอกว่างานนี้นั้นก็สงสารแชมป์โลกชาวฝรั่งเศสมากๆเลยนะครับ ที่การพัฒนารถของต้นสังกัดนั้นยังอยู่กับที่ครับ ต่างกันกับของทาง Honda นะครับที่มีการดิดดิ้นและดิ้นรนในการพัฒนาตัวแข่งอย่าง อาร์ ซี สอง สาม วี อย่างมากนะครับ โดยเห็นจากรูปลักษณ์ได้เลยนะครับว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงครับ มีออปชั่นเสริมด้านอากาศพลศาสตร์ซึ่งสร้างความแตกต่างได้อย่างพอสมควรเลยครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ